และวันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับถุยไม่ห้ามกูเลยสวัสดีครับคุณผู้ชมครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Zonn รายการที่เราจะไม่ได้ซนแค่เรื่องยานยนต์อย่างเดียว
อย่างเดียว
วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับรถ สัญชาติอังกฤษ
ทำความรู้จักกับรถรุ่นหนึ่ง ซึ่งเป็นรถอังกฤษ
อ๋อ
ว่าเป็นรถอังกฤษ
ทำไมต้องพูดสำเนียงจีนด้วย
ไม่ก็ไม่ใช่ไงก็เป็นวังตุกจริงซิงเจอยู่อีซิงนี่หอกใช่ก็บอกแล้วไงว่าเป็นรถอังกฤษ
พอเถอะแบรนด์ที่ชื่อว่า MG นั่นเองครับและในวันนี้เราพาทุกท่านไปพบกับ MG5 ซึ่งเป็นรถซีดานคันใหม่ล่าสุด
ใช่
แล้วก็เป็นรถรุ่นที่ 3 ที่มาทำตลาดในบ้านเรานะฮะและแน่นอนครับว่าเนื่องด้วยว่าช่วงปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมาก็มีงานที่ชื่อว่า MG5 Re Progressive ซึ่งเป็นงานรถโชว์ที่จัดขึ้นนะครับผมที่เซ็นทรัลแอร์พอร์ตนั่นเองก็เราไปดูภาพบรรยากาศก่อนดีกว่าและเดี๋ยวเราจะ move กันไปลองรถ MG5 กันว่า เป็นยังไง
ได้เวลาวาร์ปจากคันนี้ไปละ 3
อ่ะ 3 2 1 วาร์ปทำไม ใน MG5 มาลอง คือไปลองในงานสนามแคบมาก เลยต้องมาลองนอกรอบ คือลองในสนามมันลองแค่ handling ไง
อ่าอ่า
แล้วก็ลอง MG6 ด้วย มันก็เลยรู้เลยว่า เฮ้ย มันก็คล่องอยู่เหมือนกัน MG6 แต่ว่า MG5 มันได้เปรียบแบบ คันมันเล็กอะ่ะ มันคุมง่ายกว่า แต่ MG6 ถามว่ามันคุมง่ายกว่าไหม มันก็คุมง่ายพอๆกันแต่ตัวถังมันใหญ่ มันเลยดูเทอะทะ พอมันมีเทอร์โบแล้ว มันดีอย่างนี้นี่เอง แต่กดแล้วมันมา มันตามสไตล์เทอร์โบด้วย จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้รู้สึกเบานะ เพราะว่า MG ที่เคยขับมา 2 รุ่นเนี่ย ถ้าหนักสุดๆก็จะเป็น MG6 ถ้า พอดีพอดีก็จะ MG5 อาจจะแซงประตูข้างหน้านี่คือ
ฮะ
โทษครับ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  ฮะ ฮะมึงอุทานอะไรนะ พวงมาลัยนี่มันรู้สึกว่าพอขับ
เบาเบา
มันจะเบาตอนแบบขับช้าๆ แต่พอขับอย่างช่วงประมาณความเร็วประมาณสัก
ใช่ มันจะหน่วง
60-80 อ่ะมันจะหน่วง แล้วมันไม่ได้หน่วงหนักนะ มันหน่วงดีอ่ะ ดีกว่า Vios แต่ก็พอที่จะ
มันจะแปรผันตามความเร็วเนาะ
สู้กับไอ้ Mazda 2ได้ พอจะสู้กับ Mazda 2ได้ ไม่ชอบเว้ย นี่คือภายใน อันนี้จอโอเคใช่ป่ะ
ดี จอโอเคอยู่สัมผัสอะไรเร็ว กลาง ปึ๊บ ไม่แต่ก็เร็วอ่ะ
ลองดูว่า พอสักอันนี้เหยียบแบบลองดูนะสัก80 ถึง 100ดู ว่า70 ถึง 100ก็แล้วกัน80 90ละ100เอาล่ะเราเปลี่ยนคนขับดีกว่า ได้เวลาจะเข้าสู่โหมด slow life กับโก
เหรอ
คงไม่แน่
slow life slow life
ไม่ slow life แล้ว ไหนบอก slow life ไง
ฮะเนี่ย slow แล้ว
ก่อนจะลองขับคาดหวังอะไรกับ MG ไหม
เอาจริงๆนะเฉยเฉยๆอะพอแบบมาขับเฮ้ย
มาขับ MG5 พูดเสียงดังๆหน่อยก็ได้
รู้สึกว่ามันเป็นรถที่น่าใช้คันหนึ่งเลยนะ
อือฮึ
รู้สึกขับแล้วมีความสุขอะ
ฮะเพราะว่า
คือทุกอย่างแบบมันทันสมมติอย่างเครื่องเนี่ยเหยียบมันก็มา
อืม อืม
เบรกมันก็มาพวงมาลัยก็ตามเราอยากให้ทำอะไรมันทำอ่ะ
อืม
คืออย่างบางคันแบบโอ้โหกว่าจะมานี่แบบ delay แล้ว delay อีกแทบจะกราบกรานเลยทีเดียวว่าแบบเออเร่งให้กูเฮ้อะอย่างเงี้ย
อืม <laughs>
แต่คันนี้มันมา
อ๋อมันสั่งได้ก็ไปตลอดใช่ไหมสั่งไปซื้อก๋วยเตี๋ยวก็ได้
ใช่ เออสั่งไปซื้อก๋วยเตี๋ยวได้ก็หยิบกุญแจแล้วก็ขับออกจากบ้านแล้วก็ซื้อก๋วยเตี๋ยวแล้วก็กลับมาเช็ค
เออ เออโอเคโกพวงมาลัยอ่ะเป็นไง
รู้สึกว่าน้ำหนักพวงมาลัยคันนี้มันแบบมันโอเค
เออ ถ้าเทียบแจ๊สซิตี้อ่ะ
ถ้าเทียบกับ Jazz City เรารู้สึกว่าน้ำหนักเราชอบคันนี้มากกว่านะ
อ๋อ
คืออย่าง Jazz City อ่ะมันเหมาะสำหรับในเมืองไงแต่ความ
อือฮึ
ในความเร็วสูงอะคือ มันก็ปรับให้แหละในตามภาษาพวงมาลัยไฟฟ้าแต่ว่ามันปรับให้น้อยมาก
อืม อ๋อ
มันปรับให้น้อย
คือมันหนืดน้อยว่างั้น
คือมันเหนืดน้อยในความเร็วสูงอ่ะ ในฐานะที่แบบว่าเออคนขับตอนแรกๆมันจะทำให้แบบไม่ค่อยมั่นใจเพราะว่า เออพวงมาลัยมันสูงในความเร็วสูงอ่ะแล้วแบบถ้าพวงมาลัยมันเร็วมันก็จะแบบวิววิวอย่างเงี้ย
อืม อ่า
แต่ว่าพอเป็นคันเนี้ยน้ำหนักพวงมาลัยมันแบบมันกำลังดี
อ่าฮะมันไม่ได้หนืดหนักเกินไป
ใช่มันไม่ได้หนืดหนักเกินไปแล้วมันก็ไม่ได้เบาเกินไปอย่างเงี้ยรู้สึกแบบมันพอดีอ่ะ
อืมแต่ถ้าเทียบมาด้าสองแล้ว
เฮ้ยเราให้เท่ากันนะคันเนี้ย
ให้เท่ากันใช่ไหม
อืม
แต่ชั้นนี่คือเฉือนกันนิดนึง ความน้ำหนักเนี่ยมันโอเคแต่ความไวเนี่ยเหมือนจะมาด้าสองได้เปรียบ
ใช่ความไวมันจะได้เปรียบแต่อันนี้คือในฐานะที่คนที่แบบว่าขับรถเก่ามา
อืม
ขับ Civic Dimension มาก่อนนะเรารู้สึกว่าเราชอบพวงมาลัยน้ำหนักพวงมาลัยคันนี้มากกว่านะ
อือฮึสรุปแล้วเนี่ยคือ MG5 กลับเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะถ้าคนคือคนที่ซื้อ
ใช่
B segment น่ะตอนเนี้ยถ้าน่าเล่นที่สุดนะตอนนี้กลับกลายเป็น Mazda 2ไม่ใช่แบรนด์เจ้าตลาดนะ
ใช่คือรู้สึกว่าเจ้าตลาดคือมันมีแต่ยี่ห้อที่มันทำให้คนมันซื้อแค่นั้นแหละแต่มันไม่มีหามีเหวอะไรเลย
เฮ้ยแต่แจ๊
ในขณะที่
สกับซิตี้ยังพออนุโลมอยู่นะ
ใช่จะคือแจ๊สกับซิตี้ยังพออนุโลมแต่ว่าในขณะที่ รู้สึกว่ามันเป็นแบบข้อได้เปรียบสำหรับลูกค้านะที่ว่า
อ่า
ค่ายรถแบบเริ่มแบบพัฒนาตัวมากขึ้นอย่างเงี้ย
อืม
ก็เริ่มแบบเออก็อยากทำให้เขารู้จักก็ทำของดีๆออกมา
อืม MG ก็เช่นกันเพราะดูลดราคา700,000
ใช่ 700,000 กว่าบาทแต่คือซันรูฟมีจอเจอมีอย่างสมมติว่าอันนี้คือในเมืองแบบมัน มันค่อนข้างที่จะแบบ พออยู่ในน้ำหนักที่แบบความเร็วมันสูงขึ้นมันก็จะปรับหนืด
มันจะหนืดมันจะคุมง่ายใช่ไหม
ใช่ แล้วรู้สึกกริปพวงมาลัยแบบมัน ปมโอเคเอาจริงๆคือรู้สึกว่ามันเป็นเหมาะสำหรับคนที่แบบว่างบประมาณแบบประมาณเนี้ยแต่คืออยากได้รถที่
ครบอ่ะ
เออ
อยากได้เครื่องแรง handling ดี อะไรกะ
handling ดีๆแต่คือมันไม่ได้ดีจนแบบว่า
ดีเลิศประเสริฐศรีอ่ะ
คือ คือแบบไม่ได้ดีจนถึงขั้นแบบไปเดิน Final Walk the Face ได้อย่างเงี้ยแต่ถึง
ไม่ใช่ละก็ไปลองขับดูแล้วกันเพราะว่าบางที เราพูดเองก็ ยังไม่เท่าไปลองขับด้วยตัวเอง
อืม
มันดีขนาดนั้นขนาดนี้มันดีสำหรับคนอื่นมันไม่เหมือนกันนะ ดีสำหรับเรามันอย่างนั้นอย่างนี้เรามีเหตุผลแต่สำหรับคนอื่นมันจะมีเหตุผลที่เยอะกว่าไปลองดูกันแล้วกัน
ใช่
นะ อย่างไรกันบ้างครับสำหรับ MG5 ที่เราไปลองขับกันมาน่าจะถูกใจนะครับแต่อย่างที่บอกครับว่า10ปากว่าไม่เท่าตาเห็น10ตาเห็นไม่เท่าลองของจริงครับต้องไปลองด้วยตัวคุณเองที่โชว์รูม
ครับผม
MG ทั่วประเทศ
MG นะครับผม
เอาละครับและนี่คือทั้งหมดของรายการซนในวันนี้นะครับก็พบกับพวกเราได้ทุกวันศุกร์นะครับถ้าอยากดูก็กด Subscribe นะครับผมตรงหน้า นี่แหละครับผมกด Subscribe เสร็จแล้วก็อย่าเพิ่ง unsubscribe นะครับผม <laughs> ติดตามพวกเราไปนานๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับปัง มาแบบว่าเหมือนกับเสกเทวดาเลยขอบคุณผู้สนับสนุนรองใจดีครับผม
โต๊ะจีนเตี่ยซีกินตอนนี้ทันทีครับ
ครับ
ส่วนโปรโมชั่นเปิด S ให้ย่าเนี่ย หมดแล้วนะครับผม
เปิดเอสไฮยามันคืออะไรวะ
เปิด R ให้
<laughs> โอเคเกแล้วนะหมดเวลาแล้วครับเจอกันใหม่เทปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับเจออีกทีวันศุกร์หน้านาจา